ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Stardew Valley นะครับ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการให้หัวใจสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยที่เราจะไม่ให้หน้าต่าง status ของสัตว์เลี้ยงขึ้นมารบกวนนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับผมเคยสอนไปในคลิปรวมอันใหญ่แล้ว แต่ว่าก็จะมาทำแยกให้อันคลิปสั้นๆละกันเผื่อคนขี้เกียจดูอันยาวนะครับ ก็ปกตินะครับ ถ้าเราให้หัวใจสัตว์เลี้ยงแล้วเราคลิกที่สัตว์เลี้ยงตัวที่ซ้ำที่เราเคยให้หัวใจไปแล้วนะมันก็จะมีหน้าต่าง status สัตว์เลี้ยงขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งมันก็สร้างความรำคาญให้เราเล็กน้อยนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเจอทุกวันทุกวันเงี้ยมันก็เสียเวลาแล้วก็จะเริ่มสร้างความรำคาญให้ในระดับที่เริ่มสูงขึ้นนะครับ โอเค ก็วิธีการแก้นะครับ เราก็ถืออาหารสัตว์เลี้ยงนะครับไว้ในมือแบบนี้ แล้วก็คลิกขวาค้างเลยนะครับ แล้วก็เดินไปได้เลย อย่างที่ผมทำประมาณนี้เลย คลิกค้างไปเลยครับ แล้วก็ถ้าเราคลิกตัวซ้ำ เวลาเราถืออยู่ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อย่างนี้ ก็เทคนิคนี้นะครับ ข้อควรระวังก็คือการเดินเข้ามาใกล้ๆตรงเนี้ยถังอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเราคลิกขวาค้างไว้แล้วแบบสมมติผมคลิกขวาค้างไว้นะ แล้วเดินเข้ามาปุ๊บนะครับ มันก็จะเก็บอาหารสัตว์เลี้ยงเข้าไปข้างในเลย เมื่อกี้ช่องที่หกนะครับ หายไป แล้วก็ที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าบ้านใครนะครับ ที่ปล่อยสัตว์ออกมาข้างนอกแล้วแบบสัตว์มาอยู่ใกล้ๆไซโลครับ ถ้าเราคลิกขวาค้างแล้วเดินมาไซโล มันก็จะเก็บเข้าไปเหมือนกัน ก็เนี่ยครับข้อควรระวังของเทคนิคนี้ ก็ครับเทคนิคนี้ก็สั้นๆง่ายๆประมาณนี้ละกันโอเค วันนี้ก็ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่ดูคลิป ถ้าอยากรู้อะไรใหม่ๆก็กด Subscribe ไว้ได้นะครับ ผมก็จะเอามาแบ่งปันเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย